สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส
นี่ sales office เป็นตึกแรกที่ที่สร้างในศรีพันวา
สวัสดีครับ
นี่ก็ทีม
ผมจะมาซื้อบ้านครับ พี่ขายเท่าไหร่
ประมาณสามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบล้าน
สามร้อยสี่สิบใช่
บาท
บาทฮะ
โอ้โห
คุ้มคุ้มคุ้ม บาร์นี่บาร์นี่แบบเมื่อก่อนเป็นบาร์แล้ว
สวัสดีครับ
พาลูกค้า entertain เยอะ
ชอบปาร์ตี้มากจริงๆนะ
ชอบชอบสนุกฮะสนุก
เออ ข้างล่างคืออะไรครับ
คือออฟฟิศเก่าพี่แล้วเป็นออฟฟิศ พี อาร์ กับการตลาดด้วยอะไรเงี้ยนี่เป็นเป็นเป็นออฟฟิศกราฟิกกราฟิก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคนดูงงหมดเลยนะว่า
นี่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 น้องโบพี่เกม
ไม่ ทุกคนดู ทุกคนดูงงหมดเลย ตอนที่วานเดินไปโผล่ที่ไหนก็ตามเนี่ยคือไม่ได้มีการ <laughs> ปกติบอกก่อนป่ะ
ก็ไม่ได้บอกใครว่า ไม่ได้บอกใครก่อน ไม่ได้บอกไม่ได้บอก
อ๋อ นี่คือโต๊ะที่
อ่า โต๊ะที่เคยนั่งสมัยก่อนใช่แต่ตอนนี้ก็
อ่า
ไม่ไม่ค่อยนั่งออฟฟิศเท่าไหร่นั่งชอบอยู่หน้างานมากกว่า
วันแรกเนี่ยพี่วานจำได้ไหมว่าวันที่พอมาอยู่บ้านหลังนี้เสร็จหลังแรกใช่ไหมครับ
ฮะ ครับ
ตอนนั้นกิจวัตรประจำวันพี่ทำอะไรบ้าง
ก็เจ็ดโมงเช้าตื่นมาชิล ดูทีวีอ่านข่าว ดูข่าวแล้วก็เข้ามาออฟฟิศกินขนมจีนหน้าหน้า site ก่อนตรวจอีเมลตอนนั้นมีอีเมลไงชีวิตเปลี่ยนตอน BlackBerry ออกมา
อืม
พี่ไปชายหาดตั้งแต่บ่ายสามไปนอนชายหาดแล้วไปอ่านอีเมลบนชายหาด
อ๋อ
นั่นชีวิตจุดชีวิตเปลี่ยน พี่คิดไม่ออกเลยว่าคนที่เขาทำธุรทำธุรกิจเป็นแสนล้านเขาจะได้อีเมลวันละกี่อันเนี่ยเพราะอย่างอย่างพี่เนี่ยในในใน
อืม
iPhone พี่อะพี่มีอีเมลที่พี่ยังไม่ได้อ่านสี่หมื่นกว่าอีเมลอะ
ตอนเนี้ยเหรอ
เนี่ยดูดิแบบ iPhone พี่แบบ
โห
เยอะมากอะ
เฮ้ย
พี่ใช้ตอนนี้ Instagram มากกว่า Google พี่อยาก
อืม
search อะไรพี่ search บน Instagram เมื่อก่อนก่อนที่มีเว็บไซต์เนี่ยคือเปิดจะ book โรงแรมเนี่ยสมมติเปิดอยู่ลอนดอนไปหา travel agent ก็จะมีคนหนึ่งที่เป็น Asian specialist คนคนเดียวอะ
อืม
ใน area นั้นอะ
อืม
คนคนนี้มีอำนาจมากเลย
อืม
โรงแรมทุกคนต้องไปไปแบบคุกเข่าแบบช่วยขายโรงแรมผมหน่อยพี่ยังตอนนั้นก็ยังหน้าตาเหมือนอย่างนี้แต่อาจจะเด็กกว่าหน่อย
อืม
เฮ้ยใครวะอยู่ดีมาบอกว่าจะชาร์จราคาเท่าเท่าคนนู้นคนนี้กว่าจะเชียร์ให้เขามาใช้เวลานานมากพี่ก็เลยบอกผมไม่ขายเอเย่นแล้วผมทำเว็บไซต์ผมอยู่แล้ว
อืม
แล้วคนก็งงเฮ้ยทำเว็บไซต์เว็บไซต์คืออะไรแบบ แล้วพี่ก็ทำเว็บไซต์พี่สวยเลยแบบรูปทุกอย่างอัปเดตหมดเป็นเหมือน presentation บนนั่นอ่ะเพราะโรงแรมสมัยนี้เขายังขาย
เออ อืม
direct น้อยอยู่เฉลี่ยมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อย่างศรีพันวาครับ
สิบมาประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ขายออนไลน์คนเจอออนไลน์แล้ว book direct กับเรา
อืม
ได้พูดคุยได้รู้จักกับพี่วานจนสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่พี่วานมีให้กับคนรอบข้างนะครับ จึงไม่น่าแปลกใจเลยล่ะครับ ที่พี่วานนั้นจะมีเพื่อนทั้งคนไทยและชาวต่างชาติมาเยี่ยมเยือนอยู่เสมอๆล่ะครับ
สมัยก่อนมาศรีพันวาแรกๆกับแบบเนี้ยณตอนเนี้ยแตกต่างกันไหม
โอ้ยแตกต่างกันเยอะ เพราะตอนนั้นมาตั้งแต่บ้านพี่วานยังแบบ อยู่ข้างบนโรงแรมยังไม่ได้เป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะ แล้วจำได้ว่ามา crash ตอนประมาณตีสี่ <laughs> อยู่ก็พุ่งมาหาพี่วานตอนตีสี่
อืม
แล้วก็ดู sunset ดู
Sunrise
ทำไมอ่ะ
sunrise ดู sunrise แล้วก็
ไม่จับมือกันนะไม่จับมือกันพี่ออฟว่า
<laughs> ดู sunrise แล้วก็มีเป็ดด้วย
เออ
แล้วก็
เป็ดไม่น่าอยู่เลยเนาะ
<laughs>
พี่วานเขาเป็นคนยังไงอ่ะ
เฮ้ยทำไมถามยากเงี้ย
ต้องถามพี่ต้าอีกแล้ว
เป็นคนไงเหรอพี่วานก็เป็นคนเฮฮา energy เยอะมาก
เออ
energy เยอะตลอดเป็นแบบเหมือน entertainer ใครมาที่นี่ก็ต้องแบบมาหาพี่วาน
อันนี้คืออะไรครับ อ๋อเนื้อฮิดะ
ให้เป็นในฮาน่ากี่ปีนะ หกเดือนโดนไล่ออกก่อนโอเคประมาณนั้น ครบหกเดือนหรอวะสรุป ฮะ สองปี อ่า
ในด้านของการดูแลไม่ว่าจะเป็นเพื่อนลูกค้าหรือแม้แต่พนักงาน พี่วานเขาทำได้เต็มที่จริงๆนะครับ และยิ่งในด้านของการทำงาน เขายิ่งเต็มที่ยิ่งกว่า ในช่วงหน้าครับ พี่วานจะพาผมและคุณผู้ชมทุกคนไปดูที่พักแห่งใหม่ในศรีพันวาที่ลงทุนไปกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทครับ